สวัสดีครับ เงาเล่าเรื่อง สำหรับวันนี้มีเรื่องเล่าชวนขนหัวลุกอีกเช่นเคย วันนี้มีเรื่องเล่าหลอนๆ เรื่องวิญญาณยามเฝ้าไพรที่ฐานพยัคฆ์เงียบกาญจนบุรี ผมชื่อภาคภูมิ เป็นพลทหารเกณฑ์สังกัดหน่วยลาดตระเวนชายแดน ประจำการอยู่ที่แนวชายแดนไทยพม่า ในเขตจังหวัดกาญจนบุรี ดินแดนที่ขึ้นชื่อเรื่องป่าทึบ ขุนเขาซับซ้อน และเรื่องเล่าลึกลับมากมาย ภารกิจล่าสุดของหน่วยผมคือ การตั้งฐานปฏิบัติการชั่วคราวแห่งใหม่ ชื่อว่า ฐานพยัคฆ์เงียบ ในพื้นที่ที่ค่อนข้างทุรกันดารห่างไกลจากความเจริญ และไม่ค่อยมีใครกล้าเข้าไป ตามที่จ่าสมคิด หัวหน้าชุดบอกไว้ พื้นที่นี้เคยเป็นจุดปะทะสำคัญเมื่อหลายสิบปีก่อน มีทหารพลีชีพไปไม่น้อย เมื่อไปถึง พวกเราก็เริ่มถางป่าเพื่อสร้างที่พักชั่วคราว บรรยากาศรอบๆฐาน เงียบสงัดจนผิดธรรมชาติ ไม่มีเสียงนกเสียงสัตว์ อย่างที่ควรจะเป็นในป่าลึก มีเพียงเสียงจอบเสียมและเลื่อยของพวกเราเท่านั้นที่ดังขึ้น แม้แต่เป็นตอนกลางวัน แต่แสงอาทิตย์ก็ส่องลงมาได้เพียงรำไร เพราะต้นไม้สูงใหญ่แผ่กิ่งก้านปกคลุมทำให้รู้สึกอึมครึมตลอดเวลา รอบๆฐานมีรอยรองของบังเกอร์เก่าที่พังทลาย กระสอบทรายที่ผุพัง และเศษโลหะสนิมเขรอะขระจากยุทโธปกรณ์ที่ทิ้งไว้ บ่งบอกถึงเรื่องราวในอดีต คืนแรกที่ฐานพยัคฆ์เงียบ หลังจากจัดเวรยามเสร็จ พวกเราก็พยายามข่มตาหลับในเปลที่กางไว้ ผมนอนหลับไปได้ไม่นาน ก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาเพราะเสียงแปลกๆ คล้ายเสียงคนเดินย่ำใบไม้แห้งอยู่ไม่ไกลจากเปลผม เสียงนั้นดัง กรอบ แกรบ กรอบ แกรบ สลับกับเสียงคล้ายมีคนหอบหายใจเบาๆ ผมชะโงกหน้าออกไปมอง แสงจันทร์ส่องลอดใบไม้ลงมาเพียงเล็กน้อย เห็นแต่เงาไม้ที่พาดผ่าน ไม่เห็นใครเลย ผมคิดว่าคงเป็นสัตว์ป่า เลยไม่คิดอะไรมาก แต่เสียงนั้นก็ยังคงดังต่อเนื่อง สลับกับเสียงคล้ายมีอะไรบางอย่างเคลื่อนย้าย ผมได้ยินเสียงจ่าสมคิดพลิกตัวไปมาในเปลใกล้ๆ แสดงว่าจ่าก็ได้ยินเหมือนกัน เช้ารุ่งขึ้น พวกเรามานั่งคุยกัน ทุกคนก็บอกว่าได้ยินเสียงแปลกๆเหมือนกันหมด พลทหารวิทย์ เพื่อนร่วมหน่วย บอกว่าเขาได้กลิ่นเหมือนควันปืนจางๆ ลอยมาในบางช่วงเวลาของคืนนั้นด้วย ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ ในป่าที่เงียบสงบแบบนี้ ความผิดปกติเริ่มหนักข้อขึ้นเรื่อยๆ ทุกคืน เสียงเดินย่ำใบไม้ เสียงหอบหายใจ และเสียงเคลื่อนย้ายของแปลกๆ ก็จะดังขึ้น บางครั้งเวรยามที่เฝ้าอยู่ก็รายงานว่าเห็นเงาตะคุ่มๆแวะผ่านขอบป่า แต่เมื่อส่องไฟฉายไปก็ไม่พบอะไร วิทยุสื่อสารของหน่วยก็มักจะเกิดสัญญาณรบกวนแปลกๆ มีเสียงซ่าๆ สลับกับเสียงเหมือนคนกระซิบในภาษาที่ฟังไม่รู้เรื่อง ทั้งที่เราอยู่ในพื้นที่ห่างไกลจากสัญญาณภายนอกมาก บางครั้งผมก็รู้สึกเหมือนมีใครกำลังจ้องมองอยู่จากพุ่มไม้ใกล้ๆ ผมหันไปมองกี่ครั้งก็ไม่เห็นอะไร แต่ความรู้สึกถูกจับจ้องนั้นมันจริงมาก จนทำให้ผมรู้สึกหนาวสะท้านไปถึงกระดูก ทั้งที่อากาศก็ร้อนอบอ้าว พลทหารหลายคนเริ่มนอนไม่หลับ ใบหน้าซีดเซียว บางคนถึงขั้นเห็นภาพหลอนในเวลากลางวัน จ่าสมคิดสังเกตเห็นอาการของพวกเรา จึงตัดสินใจเรียกประชุม จ่าสมคิดเป็นคนเก่าคนแก่ ผ่านสมรภูมิมามาก แกถอนหายใจเฮือกใหญ่ แล้วเล่าว่า ไอ้พื้นที่ที่เรามาตั้งฐานเนี่ย เมื่อก่อนมันเป็นสมรภูมิเลือดเลยนะเว้ย เป็นจุดปะทะสำคัญระหว่างทหารเรากับกองกำลังต่างชาติ ทหารทั้งสองฝ่ายล้มตายกันไปเยอะ บางคนศพยังหาไม่เจอด้วยซ้ำ ฝังไว้ตรงไหนก็ไม่รู้ วิญญาณก็เลยยังวนเวียนอยู่ตรงนี้แหละ เหมือนพวกเขายังคงอยู่เวรยาม หรือยังคงรบกันอยู่ จ่าสมคิดมองไปที่ต้นไทรใหญ่ริมห้วย ต้นไม้ที่ดูสูงใหญ่และเก่าแก่ที่สุดในบริเวณนั้น ตรงใต้ต้นไทรนั่น เคยเป็นบังเกอร์ใหญ่ ที่มีทหารเราตายคากองเลือดหลายนาย พวกเขายังไม่ไปไหนหรอก ยังเป็นยามเฝ้าไพรอยู่ที่นี่แหละ จ่าสั่งพวกเราทุกคนให้จุดธูปไหว้เจ้าที่เจ้าทาง และขอขมาวิญญาณผู้กล้าที่ล่วงลับ ขอให้ท่านอย่าได้มารบกวน แต่ดูเหมือนคำขอขมาของเราจะไม่ได้ผล คืนนั้นเหตุการณ์กลับทวีความรุนแรงขึ้นกว่าเดิม เสียงเดินย่ำใบไม้ ดังชัดเจน เหมือนมีคนนับสิบกำลังเดินสนามอยู่รอบฐาน ตามมาด้วยเสียงหอบหายใจที่ดังใกล้เข้ามาเรื่อยๆ เสียงคล้ายมีคนกำลังตะโกนสั่งการ และเสียงปืนที่ดังแผ่วๆ เหมือนเสียงมาจากระยะไกล แต่ก็ชัดพอที่ทำให้พวกเราทุกคนตัวแข็งทื่อ ผมอยู่เวรยามกับพลทหารวิทย์ในช่วงตี 3เราสองคนยืนเฝ้าอยู่ในความมืดมิด จู่ๆผมก็รู้สึกเหมือนมีใครมาสะกิดไหล่เบาๆจากด้านหลัง ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น ผมหันขวับไปมอง แสงจันทร์สาดส่องลงมาพอดี และสิ่งที่ผมเห็นตรงหน้าคือ เงาร่างของชายคนหนึ่ง สวมเครื่องแบบทหารเก่าๆ ยืนอยู่ใต้ต้นไทรใหญ่ ใบหน้าซูบตอบ ดวงตาเหม่อลอยกำลังจ้องมองมาที่เรา ร่างของเขาดูโปร่งแสง และบริเวณหน้าอกมีรอยเลือดแห้งกรังเปรอะเปื้อนอยู่ ผมตัวแข็งทื่อ พูดอะไรไม่ออก พลทหารวิทย์ที่ยืนอยู่ข้างๆผม ก็ชี้ไปที่เงาร่างนั้นด้วยมือที่สั่นเทา นั่นมัน ทันใดนั้น เงาร่างนั้นก็ค่อยๆขยับปาก เหมือนพยายามจะพูดอะไรบางอย่าง แต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา มีเพียงรอยยิ้มเศร้าสร้อยที่ปรากฏขึ้นบนใบหน้า พร้อมกับเสียงโซ่ตรวนที่ดังลั่น คล้ายเสียงคนกำลังเดินลากโซ่อยู่ใต้ดิน ก่อนที่ร่างนั้นจะค่อยๆจางหายไปในความมืดมิดของป่า ทิ้งไว้เพียงความเย็นยะเยือก และกลิ่นดินปืนจางๆ ผมกับวิทย์รีบวิ่งกลับฐาน รายงานจ่าสมคิดด้วยอาการสติแตก จ่ามองหน้าพวกเราอย่างเข้าใจ แล้วสั่งให้ทุกคนเตรียมพร้อม เช้ารุ่งขึ้นจ่าสมคิดตัดสินใจแจ้งผู้บังคับบัญชา และขอให้มีการย้ายฐานปฏิบัติการไปที่อื่นในทันที พวกเราไม่เคยกลับไปที่ฐานพยัคฆ์เงียบอีกเลย และผมไม่รู้ว่า วิญญาณผู้กล้าเหล่านั้นจะยังคงวนเวียนอยู่ตรงนั้นหรือไม่ หรือพวกเขาจะยังคงอยู่เวรยามเฝ้าไพรชั่วนิรันดร์ วิญญาณที่ถูกตรึงไว้ด้วยหน้าที่ และความหลังแห่งสมรภูมิ